ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าส่วนใหญ่มักไม่ค่อยพบกับสุนัขหรือแมวที่มีเจ้าของ พบมากในสุนัขและแมวจรจัด เนื่องจากไม่มีการดูแลฉีดวัคซีนป้องกันโรค ขณะที่สุนัขและแมวจรจัดที่พบ ก็มักจะถูกเจ้าของนำมาปล่อยจากสาเหตุต่างๆ อาทิ เลี้ยงต่อไม่ไหว หรือพอสัตว์โตแล้วไม่น่ารัก และเหตุผลอื่นๆ อีกกว่า7%ของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในจังหวัด อาจส่งผลก่อให้เกิดปัญหาที่ไม่เพียงเป็นการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า อันตรายจากการถูกสุนัขกัด รวมไปถึงการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ จังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้เห็นความสำคัญของการป้องกันควบคุมโรค และดำเนินตามพระราชปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าทำให้ไม่พบการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ต่อเนื่องมา 3 ปี และได้ดำเนินมาตรการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 142 แห่งทั้งจังหวัด และสาธารณสุขในพื้นที่ ออกรณรงค์ฉีดวัคซีนสุนัขและแมวได้กว่า90%จากประชากรกว่า 310,000 ตัว นอกจากนี้ยังดำเนินมาตรการลดประชากรสุนัขและแมวจรจัด โดยการทำหมันได้ปีละไม่น้อยกว่า 5,000 ถึง 6,000 ตัว
เรายังมีมาตรการในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคนะครับ โดยการสุ่มเก็บตัวอย่าง สุนัขแมวนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆเนี่ยนะครับส่งตรวจเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีหนึ่งก็ตกประมาณ 142 ถึง 143 ตัวอย่างในพื้นที่ทุกอำเภอนะครับ ซึ่งจาก ที่ผ่านมาผลก็เป็นลบมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับ
จากปัญหาสุนัขและแมวจรจัดต้นเหตุของโรคพิษสุนัขบ้า การบรรเทาปัญหาอีกวิธีหนึ่งก็คือปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ได้มีการสนับสนุนสถานสงเคราะห์สัตว์จรจัด เพื่อให้สัตว์ได้รับการดูแล อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม และได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ อย่างครบถ้วน โดยทั่วทั้งจังหวัดมีสถานสงเคราะห์สัตว์จรจัดที่ขึ้นทะเบียนกับปศุสัตว์จำนวน 6 แห่ง หนึ่งในนั้นคือสถานสงเคราะห์สัตว์จรจัดเอกชนของป้าจันยาเหมพิจิตรตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว ที่ป้าจันยาเล่าให้ฟังว่า เริ่มเก็บสุนัขแมวที่ถูกรถชน และไม่มีคนเลี้ยงดูมารักษาและรับเลี้ยงไว้ ตั้งแต่ปี 2545 ขึ้นทะเบียนกับปศุสัตว์มาได้ 2 ปีกว่าแล้ว ปัจจุบันมีสุนัขและแมวในความดูแลกว่า 300 ตัว ได้รับความช่วยเหลือจากปศุสัตว์และหน่วยงานอื่นๆ ด้านอาหารสุนัขและแมว และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานอาหารสุนัขและแมวมาช่วยเหลือทุกปี ซึ่งสร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ป้าก็มาเปิดร้านขายปุ๋ยขายยาเกี่ยวกับการเกษตรนะจ๊ะ ทีนี้ป้าก็ต้องออกไปข้างนอก ออกไปซื้อข้าวซื้อของเข้าร้าน ทีนี้พอไปเจอ สุนัขจรที่เขาโดนรถชนมั่งบางทีเขาเจ็บป่วยมั่งอะไรเงี้ย ป้าก็เก็บเอามา ไปให้คุณหมอรักษา พอรักษาเสร็จ ก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน ก็เอาเข้ามา
ก็เลยมาเลี้ยงเองเหรอคะ
จ้ะ
ตอนนี้
พอนานหลายปีเข้ามันก็เพิ่ม ปริมาณ
สำหรับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในระดับท้องถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้ผลเป็นอย่างมากก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งได้ออกเทศบัญญัติควบคุมการเลี้ยงสัตว์ มีผลบังคับใช้ทุกพื้นที่ มีกฎระเบียบที่ผู้เลี้ยงสัตว์ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อาทิการไม่ปล่อยปละละเลย การฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยง หรือการดูแลไม่ให้สัตว์เลี้ยงของตนเองไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายก็ส่งผลให้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าลดลง จนไม่พบการแพร่ระบาดของโรคในจังหวัดนครสวรรค์ต่อเนื่องมา 3 ปีแล้ว ปิยฉัตรเกตน้อยถ่ายภาพ ไรมาไกรฤกษ์ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน